สรุปผลศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เวทีมวยสนามอ้อมน้อย เริ่มชกกันตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้า นาทีถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง สาม เอช ดี กด สามสิบสาม นะคะ อ่ะ เริ่มต้นกันที่คู่แรกกันเลยนะคะ อ่ะ พิกัดน้ำหนักวันนี้นะคะ หนึ่งร้อยห้า ปอนด์นะคะ เจ้ายอดปัตตภีสิงห์จัตุรัสนะคะปะทะกับทางด้านเจ้าเคนแจ็คสันมวยไทยยิมนะคะ ทุกคนคะ อ่ะ ทางด้านคู่นี้นะคะ ก็เจ้ายอดปัตตภีฝั่งแดงนะคะ ก็ได้แพ้คะแนนให้กับเจ้าเคนแจ็คสันมวยไทยยิมไปนะคะ ทุกคนคะ อ่า มารูดูกันที่คู่สองกันต่อนะคะ ทุกคนคะ คู่สองนะคะพิกัดน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์นะคะ เจ้าชาติพยัคฆ์บางกอกมวยไทยนะคะปะทะกับทางด้านรูฟี่ตองพัทลุงนะคะ ก็ทางด้านเจ้าชาติพยัคฆ์นะคะ ฝั่งแดงนะคะ ก็ได้แพ้คะแนนให้กับรูฟี่ตองพัทลุงไปนะคะอ่ะมาต่อกันที่คู่สามเลยนะคะอ่ะสำหรับคู่สามนะคะ คู่รองของคู่เอกวันนี้นะคะ เจ้ายอดดวงใจสจมนตรีนะคะ ทุกคนคะพิกัดน้ำหนักวันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดห้า ปอนด์นะคะ ก็ได้ไปแพ้น็อกยกสามนะคะ ให้กับเพชรสิริชัยเดชเพชรสีทองนะคะ ทุกคนคะเออ ก็สำหรับพี่ๆที่ดูไลฟ์สดกันนะคะ ก็ โดนอัดไปเต็มแข้งเลยนะคะสำหรับเจ้ายอดดวงใจนะคะ ทุกคนคะอ่ามาต่อกันที่คู่เอกของรายการนะคะ พิกัดน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์นะคะ เจ้าเด่นลำปาวปอขนส่งยิมนะคะ ก็ได้ไปแพ้นกยกสองนะคะ ให้กับยอดขุนพงศ์สอพงษ์อมรนะคะ ในศึกจ้าวมวยไทยนะคะทุกคนคะเออก็นี่ก็จะเป็นสรุปผลจ้าวมวยไทยวันนี้นะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ติดตามกันมานะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะคะสำหรับพี่ๆนะคะ ที่สนใจอยากจะเข้าเดิมพันนะคะ ก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ เรามีให้ทุกครบทุกคู่ทุกสนาม มีมวยคู่มวยเดี่ยวมวยสเต็ปมี คลิปย้อนหลังให้พี่ๆดูกันนะคะ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทุกคู่ทุกสนามเลยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ อยากจะมาเข้ากลุ่มมวยเจ็ดสี่เจ็ดของเรานะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ ทุกคนคะสมัคร หนึ่งร้อย บาทดูได้ตลอดชีพเลยนะคะ หนึ่งร้อย บาทสามารถนำไปเดิมพันแล้วก็เล่นเกมได้เลยนะคะ ทุกคนคะก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกคนเลยนะคะ เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ